ครับ
มาถึงเรื่องราวของริมฝีปากไอดอลเกาหลีนะคะ แน่นอนว่าประเทศเกาหลีนั้นก็มีนักร้องไอดอลมากมาย และก็เก่งในเรื่องของด้านการทำศัลยกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอนั้นมาชี้ว่าไอดอลคนไหนนั้นมีริมฝีปากที่เข้ารูปสมบูรณ์แบบมากที่สุดค่ะ เปิดโผการจัดอันดับใบหน้าหรือรูปร่างของเหล่าดาราเซเลบริตี้คนดังบันเทิงมาก็มากนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการจัดอันดับไอดอล K-POP ผู้มีริมฝีปากเซ็กซี่น่าปรารถนามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง จากการตัดสินของเหล่าคุณหมอศัลยกรรมความงามค่ะ ซึ่งงานนี้ทางคุณหมอก็ขอเลือกมาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นสำหรับไอดอลเจ้าของตำแหน่ง Most Desired Lips ซึ่งตกเป็นของจิน หรือคิมซอกจิน member เสียงดีและพี่ใหญ่แห่งบอยแบนด์สุดปังจาก BTS นั่นเองค่ะ
โดยคุณหมอก็บรรยายถึงคุณลักษณะอันเป็นเลิศของริมฝีปากของหนุ่มจินวง BTS เอาไว้นะครับว่าริมฝีปากเป็นรูปกระจับหยักสวยตามธรรมชาติเหมือนกับคันศรของกามเทพเลย และเมื่อมาอยู่บนใบหน้าหล่อคม สันกรามชัด มองมุมไหน ไม่ว่าองศาไหนก็ดูดี นั่นก็ยิ่งส่งผลให้ริมฝีปากของจินดูน่าหลงไหลมากขึ้นไปอีกครับ และถ้าจะลงลึกไปในส่วนของโครงสร้างทางคุณหมอศัลยกรรมก็บอกว่าริมฝีปากของจินวง BTS นี่แหละ ที่พวกเขาเซตไว้ให้เป็นมาตรฐานของต้นแบบริมฝีปากที่คลาสสิก และสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
เรื่องอันนี้ก็เป็นไปตามยุคสมัย
ใช่ครับ
สมัยก่อนเราชอบปากบางๆ ตอนนี้กลายเป็นว่าปากบางไม่ได้แล้ว เราต้องเพิ่ม volume ให้ริมฝีปากหนาขึ้นหน่อย
อ่า
มันก็วนเวียนกันไป เพราะฉะนั้น ก็ควรที่จะพิจารณาก่อนจะไปเลือกทำ
ถูกต้องนะครับแต่ที่แน่ๆงานนี้นี่พรีเซนเตอร์ลิปมันต้องเข้าแล้ว
ฮะ โอ้โหค่ะ